จุมพิตสิเน่หา ประพันธ์โดยอัคนี ตอนที่สิบแปด นี่มันอะไรกันนะตาเมธ อยู่ดีๆพาลูกเต้าเหล่าใครมาอยู่ด้วยกันนะลูก จันทการดักรออยู่หน้าตึกใหญ่ ซักถามทันทีที่หลานชายเดินกลับมา เมธราศียื่นมือจับมือป้าสะใภ้จูงเดินพ้นตัวบ้านออกมายังสนาม ความเงียบทำให้ได้ยินแม้เสียงสวบสาบยามเหยียบย่ำต้นหญ้าอ่อนนุ่ม คุณป้าไม่ชอบมุกเหรอครับ น้ำเสียงเจือร่องรอยไม่สบายใจ เปล่าหรอกลูก ให้หาเหตุผลอธิบายก็ระบุลงไปไม่ได้ ว่าทำไมจึงถูกชะตากับหญิงสาวทั้งที่ควรแอนตี้ ป้าถามเพราะสงสัย มันกระทันหันเหลือเกิน เมธคงไม่ว่าป้าหรอกนะ ฐานะป้าสะใภ้อาจมากเกินไปในการเข้าไปก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวเมธราศีที่หากนับตามจริงแล้วเป็นใหญ่ที่สุดในทิพยภูษา พอได้ยินจันทการถามเหมือนเกรงใจ ชายหนุ่มรีบค้อมตัวลงกอดเอวไม่ผิดจากเคยทำมาแต่เด็ก คุณป้าเป็นป้าผม เป็นญาติที่เหลืออยู่ไม่กี่คน ใส่ใจดูแลอย่างกับผมเป็นลูกในไส้ ผมจะว่าหรือรำคาญได้ยังไงล่ะครับ คนฟังยิ้มหน้าบานหยิกแก้มหลานชายเบาๆ ปากอย่างนี้น่ะสิ ผู้หญิงถึงแข่งกันโยนบ่วงใส่ นึกภาพตามแล้ว หน้าหล่อเหลาก็เคร่ง คิ้วขมวดเป็นปมบ่นอุบ คนนะครับ ไม่ใช่วัวกระทิง พี่พลกับคุณลุงนอนแล้วเหรอครับ ประโยคท้ายชวนเปลี่ยนเรื่อง ยังหรอกมั้ง คุณลุงส่องพระอยู่ข้างบน เมธก็รู้นี่ลูก วันไหนไม่ได้เปิดกรุพระเชยชม เป็นนอนไม่หลับ ส่วนตาพล ตั้งแต่กลับมาท่าทางอารมณ์ไม่ดีเท่าไหร่ ไว้เมธลองเลียบเคียงถามให้ป้าที ว่าไปทะเลาะกับใครมา นี่แหละคือครอบครัว ในบริเวณเดียวกันมีหลายชีวิตเคลื่อนไหวสอดคล้อง ถึงแต่ละคนจะมีชีวิตของตัวเอง แต่ความห่วงใยที่โยงกันอยู่ เชื่อมไว้ไม่ขาดหาย แล้วเขาที่เสียทั้งพ่อและแม่ จะเห็นพวกเขาเป็นคนอื่นได้ยังไง ครับ เผลอแงนขึ้นมองดวงจันทร์ ดวงเดียวกันกับมุกมองอยู่นานสองนาน วันนี้วันเดียวเกิดเรื่องขึ้นมากมาย ไม่เคยนึกเหมือนกันว่า หลังจากปฏิเสธความผูกพันมาตลอด สุดท้ายจะเป็นเขาเองที่พยายามผูกมัดผู้หญิงคนหนึ่งให้ได้ คุณป้าครับ หืม อย่ามองมุกไม่ดีเลยนะครับ เธอน่ะ ก่อนมายังตั้งเงื่อนไขให้ผมเอ็นดูเหมือนน้องสาว ผมเพิ่งเคยเจอผู้หญิงแบบนี้เป็นครั้งแรก น้องสาวเหรอจ๊ะ ครับ หัวเราะน้อยๆให้กับตัวเองที่จำเป็นต้องโกหก ทั้งๆเกลียดการโกหกที่สุด จำต้องรับคำให้มุกสบายใจว่าหล่อนจะปลอดภัยอยู่ใกล้เขาในฐานะน้องสาว สงสัยเธอกลัวผมจะปล้ำเอาละมั้ง พูดติดตลก มีใบหน้าของผู้หญิงที่ป่านนี้ไม่รู้หลับแล้วหรือยัง ลอยเด่นขึ้นในความคิด จันทการฟังแล้วก็ให้เอ็นดู ถูกใจหญิงสาวขึ้นอีกนิด อย่างน้อยก็ไม่เป็นประเภทหลงไหลในรูปทรัพย์ เหลือแต่ต้องพิสูจน์อีกหน่อย ว่าถ้ารู้ถึงฐานะเมธราศีแล้ว ท่าทีจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า ไม่ต้องห่วงหรอกลูก ไปนอนเถอะ เมธราศีแยกกับป้าสะใภ้ขึ้นมาถึงห้องนอนเดิมติดกับห้องพลาทิพย์ ทิ้งตัวนอนหงาย สองมือรองท้ายทอย ใจลอยไปหามุก และเพราะใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว จึงไม่ทันรู้สึกว่ามีของสิ่งหนึ่งหล่นร่วงลงข้างตัว กระทั่งลุกขึ้นนั่ง ตั้งใจจะอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าค่อยเข้านอน ชายหนุ่มเลิกคิ้ว มองตามมือข้างหนึ่งที่สัมผัสถูกวัตถุบางอย่าง หยิบขึ้นพินิจอย่างแปลกใจ ทำไมมาอยู่ที่นี่ สมุดข่อยสภาพเก่า แต่อักขระด้านในยังชัดแจ่มกลางฝ่ามือ ควรวางอยู่ใกล้ฐานพระประธานวัดสุวรรณาราม เหตุใดจึงมาอยู่กับเขาได้ คิดสงสัยแล้วทบทวนอยู่หลายตลบ เขาหยิบมันครั้งเดียวตอนเตร่ไปรอป้าสะใภ้แล้ววางลงที่เดิม ยังเห็นมันอีกครั้งด้วยซ้ำไปตอนตามมุกเข้าไปกราบพระ แล้วจะเอาไปคืน ชายหนุ่มตั้งใจ เปิดลิ้นชักตั่งใกล้หัวเตียง หยิบสมุดข่อยหย่อนเก็บไว้ตรงนั้น มุกรู้สึกเหมือนเป็นคนหลับลึกเกินไป ตื่นมาอีกครั้ง อะไรอะไรก็เปลี่ยนไปหมดจนตามไม่ทัน เมื่อคืนทั้งคืนแทบนอนไม่หลับ มัวแต่นอนนึกถึงชีวิตพิลึกพิลั่นจากมนุษย์คนอื่นเขา ด้วยความเคยชินที่ถูกพร่ำสอน มุกตื่นขึ้นตั้งแต่ตีห้า ลุกขึ้นพับผ้าห่ม ปัดที่นอนแล้วดึงจนตึงเรียบ จำได้ว่าห้องสำหรับอาบน้ำอยู่ในตัวบ้าน ไม่ใช่ในลำคลอง ก็ลองเดินเข้าไปยืนงงเป็นไก่ตาแตก ในห้องน้ำพร้อมสรรพด้วยอุปกรณ์ทันสมัย มีอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่รวมอยู่ด้วย แต่ไม่มีน้ำ ทั้งยังไม่มีขันสักใบไว้ตักอาบ แล้วอาบกันอย่างไร มุกนึกสงสัย หน้านิ่วคิ้วขมวดอย่างจนปัญญา อ้าว หนูมุก จันทการร้องทักทันทีที่เห็นหญิงสาวเดินหันรีหันขวาง เหมือนกำลังมองหาใครสักคน มุกยิ้มพราย ตรงเข้ายื่นมือจับยายพวงตามความเคยชิน แล้วรีบชักกลับเมื่อนึกได้ว่า ผู้หญิงตรงหน้าหล่อนไม่ใช่ยายพวงคนเดิมอีกแล้ว กาลเวลาและชาติภพ ลบล้างความทรงจำเดิม กลายเป็นอีกคนหนึ่งที่เพียงแต่หน้าตาเหมือนกันเท่านั้นเอง ท่าทางของหญิงสาวสร้างความแปลกใจให้ผู้อาวุโสนิดหน่อย เหมือนมุกลืมตัว คิดว่าหล่อนเป็นคนรู้จักอย่างนั้น มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ตื่นแต่เช้าเชียว หลานมีเรื่องจะรบกวนสักหน่อยเจ้าค่ะ เจอภาษาพูดอ่อนน้อม แต่หมดสิ้นไปจากสังคมปัจจุบันแล้วตั้งเป็นร้อยปี จันทการถึงกับจ้องหน้าหญิงสาว หนูว่ายังไงนะ หรือจันทการไม่พอใจที่หล่อนเรียกตนเองเหมือนถือวิสาสะเรียงญาติ มุกเข้าใจไปคนละอย่าง แล้วรีบไหว้ขอโทษ มุกขอโทษเจ้าค่ะ เป็นแค่คนอาศัย ไม่น่าลืมตัวทำสนิทสนมอย่างนั้น หืม พูดอะไรน่ะหนูมุก ป้างงไปหมดแล้ว ป้าแค่ไม่ค่อยคุ้นหูกับคำพูดคำจาแบบนี้เท่านั้นเอง อยู่บ้านเดียวกัน สนิทกันไว้ก็ดีแล้วนี่จ๊ะ แถมเรียกตัวเองว่าหลาน วิตาย น่ารัก มุกค่อยวางหน้าถูก การปรับตัวกับชีวิตใหม่ยากกว่าที่คิดไว้แต่แรก ถ้าถูกใครสักคนรังเกียจ ความเป็นอยู่คงยิ่งยากลำบากเข้าไปอีก ขอบพระคุณเจ้าค่ะ คุณป้ากำลังทำอะไรหรือเจ้าคะ ให้หลานช่วยไหม ที่เมธราศีว่ามุกความจำเสื่อม จันทการชักรู้สึกว่าไม่ใช่ หล่อนกุมมือหญิงสาว ลูบท่อนแขนข้างหนึ่งไปมา ฟังคำพูดคำจาแล้ว เห็นทีจะเป็นอย่างอื่นมากกว่า โถ หน้าตาออกสะสวย ไม่น่าสติฟั่นเฟือนเลย คนบ้ามีหลายแบบ ท่าทางเรียบร้อยพูดจารู้เรื่องอย่างมุก คงจัดอยู่ในประเภทไม่ทำร้ายใคร ข้อนี้จันทการค่อยวางใจ กำลังเตรียมของใส่บาตร มาใส่ด้วยกันสิลูก คำชวนของจันทการ ทำให้มุกเห็นภาพของยายพวงซ้อนทับบนใบหน้าหล่อนเป็นเนื้อเดียว ยายพวงชอบทำบุญ นิสัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ทุกเช้าจะรีบตื่นมาทำของคาวหวานไว้เตรียมใส่บาตร มุกพลอยติดนิสัยด้านนี้ไปด้วย หญิงสาวรับคำ ช่วยประคองถาดเงินเดินตามกันออกมายืนรอริมรั้ว ไม่นานก็เห็นพระภิกษุสองรูป ระหว่างใส่บาตร จันทการเห็นสีหน้าสงสัยของหญิงสาวคราวลูก ยามมองถุงใส่อาหาร หล่อนไม่แน่ใจว่ามีอะไรติดใจสงสัย มีแต่มุกที่นึกเงียบๆว่า ภาชนะบรรจุอาหารที่นี่ มีชื่อว่าอย่างไร ทั้งสองยอบลงประนมมือหลังวางช่อกล้วยไม้สดเป็นอย่างสุดท้าย รับศีลรับพรด้วยดวงใจเอิบอาบ จนยืนขึ้นแล้ว พระสองรูปยังไม่เดินเลยผ่านไป หลวงพ่อรูปแรกเพ่งพิศมุกนิ่งนาน ก่อนกล่าวขึ้นเหมือนรับรู้ความเป็นมาของหญิงสาวเป็นอย่างดี มนุษย์เกิดมาเพื่อสร้างบุญ เมื่อได้ชีวิตนั้นมาแล้ว จงหมั่นสะสมบุญไว้ให้มาก ชีวิตครั้งก่อนสั้นนัก มุกประนมมือไหว้ รับคำสอนใส่ใจ เจ้าค่ะหลวงพ่อ ไม่ใช่อย่างนั้นจ้า จันทการเกือบหัวเราะออกมากับท่าทีเก้กัง ไม่ว่าหยิบจับอุปกรณ์ชิ้นไหน มุกตื่นแต่เช้าเพื่อมาขอความช่วยเหลือ ไม่นึกว่าจะเป็นเรื่องพื้นฐานอย่างมาก อย่างการใช้ห้องน้ำ หมุนทางนี้ สอนพลางหมุนก๊อกน้ำเหนืออ่างล้างหน้าสาธิต ต่อด้วยฝักบัว และอ่างอาบน้ำ ความเป็นอยู่แผกจากที่เคยพบ แรกๆมุกยังไม่ชินนัก แต่พอจันทการค่อยๆสอนทีละอย่าง ค่อยดีขึ้น หญิงสาวนึกถึงอุปกรณ์แทบทุกชิ้นในบ้าน แปลกจริงๆ ที่คนเราสามารถประดิษฐ์ได้มากมาย กระทั่งเก็บกักแสงสว่างไว้ใช้ราวกับสั่งได้ จะใช้เมื่อใดค่อยเปิด ไม่จำเป็นก็ปิด โลกทั้งโลกสว่างได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่มีการมืดมิดต้องอาศัยแสงเทียนทันทีที่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าอย่างในยุคของหล่อน ถ้าหลานอยากรู้ความเป็นมาของบ้านเมืองตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ต้องทำอย่างไรเจ้าคะ มุกไม่ใช่คนงอมืองอเท้า นิสัยห้าวหาญเกินหน้าผู้หญิงทั่วไป ไม่ได้หายไปตามกาลเวลา หล่อนยังมะงุมมะงาหลากับหลายสิ่งหลายอย่าง วิธีเดียวจะทำให้ดีขึ้นได้ คือหาคำตอบในสิ่งที่อยากรู้ให้มากที่สุด และเร็วที่สุด หมายถึงประวัติศาสตร์น่ะเหรอ จันทการถามโดยไม่รอให้อีกฝ่ายตอบ ทั้งสองนั่งอยู่หน้าเรือนหลังเล็ก อากาศยามเช้าเย็นชื้น สูดแล้วโล่งจมูก อ่านหนังสือสิ บ้านนี้มีห้องทำงานบนตึกใหญ่ ในนั้นมีหนังสือเยอะมาก คงมีหนังสือประวัติศาสตร์สักเล่มหนึ่งล่ะ พ่อแม่ตาเมธเขาแก่อ่านหนังสือ ไว้ป้าจะลองหาให้แล้วกันนะ ขอบพระคุณเจ้าค่ะ คุณป้าช่างดีกับหลานเหลือเกิน หากสนใจดาวน์โหลด Ebook เรื่องนี้และเรื่องอื่นๆ สามารถทำได้โดยคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือแบนเนอร์ของช่องอัคนี 's time ถ้าชอบนิยายเรื่องนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นักเขียนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า ขอบคุณค่ะ